สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน พบกับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์นั้น มีประสบการณ์การทำนายด้วยไพ่ทาโร่ชั้นสูง โหราศาสตร์ไทยชั้นสูง การตั้งชื่อสิริมงคลตามหลักโหราศาสตร์ไทยชั้นสูง เลขศาสตร์ไทยชั้นสูง อายตนะหกชั้นสูง พลังเงาชั้นสูง และมีประสบการณ์การทำนายมากกว่า ยี่สิบเก้า ปีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มากกว่าหลายพันดวงด้วยกันนะครับ วันนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ หมอดูอันดับหนึ่งจะมาทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ขอชี้แจงก่อนว่า การทำนายการกุศลในครั้งนี้นั้น ไม่ได้เป็นการทำนายเจาะจงดวงชะตาเฉพาะรายบุคคลใดทั้งสิ้นนะครับ แต่จะเป็นการทำนายภาพรวมในวงกว้างของทุกท่านที่เกิดในวันนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นจะให้มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่จะมีความแม่นยำประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากทุกท่านที่เกิดภายในวันนี้นั้น ยังมีลักษณะการกระทำที่แตกต่างกันออกไป การสั่งสมบุญบารมีในชาตินี้ที่แตกต่างกันออกไป การใช้สีและอัญมณีในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะโงเ่เฮงที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะการแต่งกายที่แตกต่างกันออกไป การใช้เครื่องรางของขลังที่แตกต่างกันออกไป การใช้คำพูดที่แตกต่างกันออกไป การใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไป และลัคนาราศีตามเวลาที่เกิดแตกต่างกันออกไปอีกด้วย ดังนั้นหากคุณต้องการคำทำนายที่มีความแม่นยำเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะก็ จะต้องโทรมาดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์เท่านั้นนะครับ เพราะจะสามารถทำให้ได้รับผลคำพยากรณ์ที่มีความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน เนื่องจากลักษณะที่แตกต่างกันออกไปของแต่ละท่านที่เกิดในวันนี้ ดังที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนั่นเองครับเอาละครับ ตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะเริ่มทำการตั้งจิตเป็นสมาธิด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อที่ทำการเลือกไพ่ทาโร่ออกมาจำนวน สิบ ใบ ให้กับผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำเดือน สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนๆในตอนนี้ก็คือ Ten of Swords ไพ่ใบที่สอง Seven of Swords ไพ่ใบที่สาม Van Helsing ไพ่ใบที่สี่ The Madman ไพ่ใบที่ห้า Knight of Holy Water ไพ่ใบที่หก Queen of Knives ไพ่ใบที่เจ็ด Justice ไพ่ใบที่แปด King of Sticks ไพ่ใบที่เก้า Nine of Pentacles และไพ่ใบที่สิบที่กำลังหยิบได้สดๆร้อนในตอนนี้ก็คือ Six of Pentacles เอาละครับตอนนี้จิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็จะทำการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดใน วัน อังคารประจำเดือน สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับดวงชะตาของตัวคุณก็คือเดินทางขับรถขับลาไปไหนด้วยตัวคนเดียวนะครับ ไม่ควรประมาทนะครับระวังอุบัติเหตุนะครับ หรือ การเจ็บป่วยในร่างกายนะครับ ก็ควรที่จะเดินทางขับรถช้าๆนิดนึงแล้วก็ ดูแลสุขภาพจะป่วยง่ายเช่นบางคนเจ็บป่วยไม่สบายหรืออยู่ดีก็เป็นโรคล้มฟุบไปอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำบุญในการปล่อยสัตว์ที่ใกล้จะตายแล้วหรือว่าบริจาคโลงศพ หรือพกเครื่องรางของขลังติดตัวในระหว่างการเดินทางบ้างก็จะดีไม่ประมาทดีที่สุดนะครับ ก็จะแก้ไขได้หรือจะได้ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ สุขภาพของตัวคุณในอนาคตระวังโรคระบบเลือดลมภายในร่างกายกระดูกไขข้อ ปวดเมื่อยตามร่างกายเล็กน้อยหรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายนะครับ แล้วก็ จะมีการเดินทางเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับขนย้ายเข้าของ จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง หรือมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่แย่ลงไม่เหมาะสำหรับการ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านที่อยู่อาศัยในช่วงนี้ไม่ใช่ฤกษ์ดีสักเท่าไหร่นักนะครับ ระวังเจ้าที่เจ้าทางแรงระวังขโมยขโจรเข้าบ้าน ปิดประตูบ้านล็อกหน้าต่างให้ดีนะครับจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นนะครับ ไม่ฉะนั้นจะได้เดินทางบ่อยโดนชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดที่นะครับ และการเดินทางมักจะมีอุปสรรคอีกด้วยนะครับเหน็ดเหนื่อยทุลักทุเลกับการเดินทาง โดนติฉินนินทาบ่อยลับหลังทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเล็กน้อยพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ระวังคดีความต่างๆนะครับ ระวังการถูกชักจูงในทางที่ผิดทำให้ตัวคุณเสื่อมเสียชื่อเสียงไปด้วยนะครับ อย่านำเงินไปลงทุนหุ้นส่วนกับใครนะครับโดยเฉพาะกับคนใกล้ชิดอาจมีการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ในภายหลังได้ต้องตกลงเรื่องเงินทองผลประโยชน์ให้ดีจะไม่เกิดการขัดแย้งกันในภายหลังนะครับ ได้รับทราบข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายเล็กน้อยของพี่น้องเพื่อนสนิทด้วยนะครับ สุขภาพของตัวคุณเองก็ให้ระมัดระวังโรคระบบเลือดลมในร่างกายนะครับ ระบบทางเดินอาหารกระเพาะลำไส้รับประทานอาหารผิดสำแดงนะครับ ก็ต้องรับประทานแต่อาหารที่สะอาดและมีประโยชน์ต่อร่างกายก็จะแก้ได้นะครับได้รับทราบข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายเล็กน้อยของพี่น้องเพื่อนสนิทด้วยนะครับ และคนรักด้วยนะครับได้รับทราบข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายเล็กน้อยของคนใกล้ชิดนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการสูญเสียเช่นเวลาที่ตัวคุณได้อะไรมาเนี่ยคุณก็ไม่จะต้องสูญเสียคนใกล้ชิดไป เป็นส่วนแบ่งเช่นเรื่องเงินทองอะไรแบบนี้นะครับพอได้มาก็มีเหตุต้องจ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของคนใกล้ชิดอยู่บ่อยๆนะครับ และจะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตลักษณะผิวขาวท้วมนะครับชายหนุ่ม ชายหนุ่มผิวขาวท้วมนะครับเข้ามาช่วยเหลือให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีไม่เกิดการขัดแย้งกันถ้าดูคุณมีบุตรหลานบริวารเด็กๆก็เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายนะครับไม่มีปัญหาการขัดแย้งบุตรหลานบริวารเด็กๆเข้ามาเอาเอาใจหรือ ใกล้ชิดกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นบริวารผู้ชายก็จะดีมากเพราะว่าจะช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีในเดือนนี้ หรือให้คำแนะนำปรึกษาที่เป็นประโยชน์เรื่องหน้าที่การงานได้ดีนะครับ คุณจะมีโอกาสเข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องกับเรื่องพระศาสนาโบสถ์วัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการทำบุญสุนทานนะครับทำให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายคุ้มครองตัวคุณอยู่ หรือมีพระในบ้านคุ้มครองอยู่ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายนะครับทำให้ตัวคุณแคล้วคลาด ปราศจากอุบัติเหตุทั้งปวงเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นก็อาจจะกลับไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายมาช่วยคุณแทนที่รถจะชนก็ไม่ชนอาจจะแค่เฉี่ยวประมาณนั้นก็เลยไม่ชนนะครับ หรือว่าดวงแข็งหรือว่าเป็นลักษณะของการ ไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ว่าไปเกิดปัญหาเรื่องสุขภาพแทนอย่างเช่นบางคนก็เจ็บป่วยล้มฟุบไปหรือว่าไม่สบายเพราะฉะนั้นแทนที่จะ เกิดอุบัติเหตุอาจจะไม่เกิดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพแทนเพราะฉะนั้นอาจจะป่วยง่ายเดือนนี้คุณก็ต้อง ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยอาจจะป่วยแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าที่เจ้าทางที่เป็นผู้ชายภายในบ้านคุณจะช่วยเหลือตัวคุณได้ดีนะครับหรือว่าปกป้องคุ้มครองตัวคุณนะครับก็หมั่นไหว้บูชา ดูแลปัดกวาดหิ้งพระ อะไรให้ดีให้มันสะอาดอยู่เสมอนะครับ แล้วการบูชาก็จะสำลิดผลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือตัวคุณนะครับหรือว่า หมั่นทำบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายภายในบ้านบ้างก็จะดีนะครับเขาก็จะได้ช่วยเหลือตัวคุณเพิ่มมากขึ้น หรือคุ้มครองคนในบ้านให้ปลอดภัยจะได้ไม่มีขโมยขโจรเข้าบ้านขึ้นบ้าน หรือมางัดบ้านนั่นเองนะครับ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ในโรงงานที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากนะครับ ไม่มีปัญหาการขัดแย้งกัน ทั้งชายทั้งหญิงแหละถ้าเป็นผู้ใหญ่ในโรงงานผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ แต่ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับจะดีและจะมีหญิงปรากฏตัวขึ้นในอนาคตนะครับหญิงผิวขาวอวบอายุมากกว่าคุณนะครับ ควีนผิวขาวอวบอายุมากกว่าคุณให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมาก ไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งกันนะครับขอให้เปิดใจรับฟังนะครับ ญาติผู้ใหญ่เป็นผู้ชายนะครับดุในบางครั้ง แต่ก็ให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีในเวลาเดียวกันนะครับ ควีนผิวขาวอวบคนนี้นะครับยังหมายถึงหญิงผิวดำแดงรูปร่างอวบได้ด้วยนะครับ ที่ตัวใหญ่แล้วก็ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะบึกบึนนะครับ หรือลักษณะ อ้วนท้วมนั่นเองนะครับ เข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องการงานได้ดีด้วยนะครับอายุมากกว่าตัวคุณนะครับ ช่วยเหลือพึ่งได้ แล้วก็จะมีการเซ็นเอกสารสัญญาด้านกฎหมายเกิดขึ้นหรือตกลงด้านกระดาษเอกสารบางอย่างขอให้ตัวคุณใช้ความละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบนะครับ จะได้ไม่เกิดความผิดพลาด โดยทั่วไปนะครับการตัดสินทางด้านศาลหรือว่าความยุติธรรมนะครับ ก็ได้รับผลดีสำหรับคนที่มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลอยู่หรือว่า คนที่ตกลงด้านกฎหมายอยู่จะเป็นผลดีในภายหลังนะครับหรือว่าผลออกมายุติธรรมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในเรื่องของเอกสารก็ถือว่ารอดพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ จะมีผู้ชายปรากฏตัวขึ้นในอนาคตอีกคนหนึ่งอายุมากกว่าคุณลักษณะผิวดำแดงรูปร่างสันทัดนะครับ เข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาเรื่องหน้าที่การงานได้ดีนะครับ เช่นถ้าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันนักหรือญาติห่างๆที่เป็นผู้ชายนะครับ หรือลูกค้าที่มีลักษณะแบบนี้นะครับผิวดำแดง รูปร่างสันทัดอายุมากกว่าคุณนะ ให้คำแนะนำปรึกษาช่วยเหลือเรื่องการงานการเงินได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่เกิดการขัดแย้งกัน หรือถ้ามีลูกค้าเป็นผู้ชายก็จะดีมากช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดีมากหรือ ถ้ามีญาติห่างๆหรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกันเป็นผู้ชายก็จะดีมาก ช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้ดีด้วยคนนึงนะครับ และยังแสดงว่าตัวคุณจะมีโชคลาภเข้ามาได้มาจากความฝันที่เป็นฝันดีของตัวคุณเองนะครับ ก็ขอให้เสี่ยงโชคลาภตามนั้นเป็นโชคลาภแบบไม่คาดฝันได้มาจากซิกเซนส์ลางสังหรณ์ของตนเองและ เป็นฝันที่เป็นฝันดีด้วยประกอบกันนะครับ หรือมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้เงินก้อนใหญ่ขายที่ดินได้หรือประสบความสำเร็จด้านวัตถุสิ่งของใหญ่โตที่อยากจะได้มานานก็มักจะได้นะครับ การติดต่อเรื่องเงินมักจะประสบความสำเร็จในภายหลังนะครับเพียงแต่ต้องตกลงเป็นเอกสารให้ดี แต่ไม่จำเป็นไม่ควรจะไปหุ้นส่วนกับคนใกล้ชิดในเดือนนี้ต้องตกลงเรื่องการเงิน หรือเรื่องเอกสารกันให้ดีนั่นเองนะครับ เราก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ นอกจากนี้นะคะพอตัวคุณได้เงินมาแล้วในเดือนนี้หยิบจับธุรกิจการเงินมีแต่กำไรไม่มีขาดทุนเงินทองไหลมาเทมาประมาณไปปลายเดือนจะเริ่มดีขึ้นหลังวันที่สิบหกนะครับ แต่ก็มีเหตุต้องจ่ายออกไปนะครับได้มาเยอะจ่ายเยอะหรือถ้าคุณได้โชคลาภมานะครับ ทำบุญบ้างก็จะดี หรือแบ่งเงินนั้นเอาไว้ทำบุญนะครับหรือการบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะ ก็ควรที่จะ บนบานด้วยการทำบุญ อุทิศให้ แล้วจะสำลิดผลได้ง่ายกว่าที่จะแบบว่าไม่แบ่งทำบุญเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าบนบานศาลกล่าวมันก็จะสำเร็จแล้วก็จะ ทำให้อุปสรรคเนี่ยจางหายไปหรือว่าราบรื่นกว่าเดิมมากขึ้นในเรื่องของโชคลาภนะครับ แล้วก็พอทำบุญในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับไม่จำเป็นจะต้องทำบุญด้วยการแบบว่าสร้างโบสถ์สร้างวัดวาอารามอย่างเดียวแต่ว่า เอ่อการทำบุญก็มีหลายแบบนะครับ อยู่ที่ว่าทำอะไรแล้วคุณรู้สึกสบายใจนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะการบริจาคเงินนั่นแหละ นะครับ บริจาคเป็นตัวเงินหรือว่าช่วยเหลือนำเงินไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ ก็จะดีมากเช่นพวกขอทานหรือว่า เออ สร้างโรงเรียนสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตาย ในเดือนนี้ก็จะดีมากเพราะว่าจะได้บุญเยอะไม่จำเป็นต้องสร้างเกี่ยวกับที่วัดอย่างเดียวเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายถ้าคุณสร้าง สาธารณประโยชน์อย่างเช่นโรงพยาบาลหรืออุปกรณ์การแพทย์อะไรแบบเนี้ยหรือว่า อุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า อะไรก็แล้วแต่เงี้ย ก็จะส่งผลดีต่อดวงในเดือนนี้ด้วยเพราะเดือนนี้เหมาะกับเกี่ยวกับจะทำบุญเกี่ยวเรื่องของ สุขภาพต่างๆนะครับเช่นการปล่อยสัตว์หรือว่าการสร้างโรงพยาบาล ต่างๆนะครับ แล้วก็ เอ่อทำบุญให้เกี่ยวกับ พระสงฆ์ผู้ป่วยนะครับ ก็จะทำให้ดวงเนี่ยดีขึ้นหรือว่าบริจาคเงินนะครับก็เรียกว่าได้เงินไปแล้วก็ต้องแบ่งทำบุญนะครับเล็กน้อย อย่างน้อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับรายได้ก็จะดีมาก แล้วดวงเงินน่ะมันก็จะแบบว่า เอ่อยั่งยืนต่อยอดตลอดไปได้นะครับ ก็เรียกว่ามีอาจจะมีคนมาช่วยใช้เงินนะครับแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะหลังวันที่สิบหกไปแล้วนะครับ ได้เยอะจ่ายเยอะแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การเรียนการศึกษานะครับทำนายว่า อย่าชวนกันโดดเรียนหนีเรียนอย่าไปทำอะไรที่ผิดๆอาจจะโดนจับได้นะครับ แล้วก็มีปัญหาครูที่เป็นผู้หญิงในภายหลังด้วยนะครับเช่นครูผู้หญิงดุนะครับหรือโดนครูผู้ชายดุด้วยในเวลาเดียวกันก็ให้ระวังนะครับ ระวังสอบตกประมาณสองวิชานะครับ ผลการเรียนอาจจะแย่หรือค้างไว้ในเดือนนี้เช่นบางคนอาจจะแบบว่ายังไปเรียนไม่ได้โดนกักตัวอะไรอย่างนี้ หรือต้องยืดระยะเวลาเรียนออกไปอะไรอย่างนี้หรือ drop เอาไว้อะไรอย่างนี้ไม่เช่นบางคนจะสอบตกสองวิชาฉันก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากขึ้นอาจจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาในเดือนนี้อย่าไปคิดมากอย่าไประเบิดอารมณ์ใส่คนรอบข้างไม่เวลาคุณไปติดต่อเรื่องการงานการเรียนอะไรเนี่ย ทีมเวิร์กระวังไม่สำเร็จเพราะว่าอารมณ์ของตัวคุณเองใจร้อนง่ายก็ต้องใจเย็นๆเดินทางก็ต้องไม่ประมาทอย่าเดินทางไปในที่เปลี่ยว จะได้ไม่เกิดอันตรายนะครับ ก็เรียกว่า ทำอะไรอย่าใจร้อนเราก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ดังนั้นผลการเรียนบางรายวิชาก็ดีมาก แต่ก็ให้ระวังประมาณสองวิชาเท่านั้นแหละนะครับ ครูผู้ชายจะดีมากให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียน การศึกษานะครับ ส่วนครูผู้หญิงก็จะดุนิดนึงในเดือนนี้ ทั้งผิวขาวผิวดำนะครับ ครูที่เป็นผู้หญิงนะ แต่เขาก็หวังดีต่อตัวคุณนะครับ ไม่ได้คิดร้ายอะไร ก็อย่าไปเครียดอย่าไประเบิดอารมณ์ใส่ครูที่เป็นผู้หญิงไม่งั้นจะทะเลาะเบาะแว้งกันไปได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับทำนายว่า เดือนนี้ไม่ว่าคุณจะรักใครนะ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจบอกเลิกกับคนรักนะครับ คนรักก็จะไม่เลิกกับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่บอกเลิกกับใคร ก็ทำให้คงความสัมพันธ์นั้นได้ต่อไป แต่สำหรับ หนุ่มสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานกันที่กำลังคบกับใครอยู่ถามว่า มันจะรอดไหมเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่าก็ต่ออาจจะยังไม่ใช่ อาจจะดวงไม่สมพงษ์กัน อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หรือว่ามันไปกันไม่ได้นะครับ ขัดแย้งกันบ่อยระวังคำพูดตัวเองอารมณ์ตัวเองนะครับ พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอก็จะแก้ได้ แล้วก็ได้รับทราบข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายเล็กน้อยของคนรัก บางคนก็ติดเชื้อ ทางเดินหายใจหรือกามโรคจากคนรักนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีทั้งสองฝ่ายนะครับ จะได้ไม่ ติดเชื้ออะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะครับ หรือได้รับทราบข่าวการเจ็บป่วยไม่สบายของคนรัก นะครับ และคนรักอาจจะนำเรื่องเสียเงินมาให้ด้วยในเดือนนี้นะครับ คุณก็อาจจะต้องแบ่ง แบ่งปันบ้างอย่างที่บอกไปนะครับ มันเป็นฝ่ายให้บ้างนะครับ เสน่ห์ก็จะมาหรือว่าจะได้ช่วยเหลือคนรักได้บ้างนะครับ เพราะคนรักก็ต้องการการช่วยเหลือเรื่องฐานะเรื่องสุขภาพในเดือนนี้เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องความรักกับญาตินะครับ ญาติทางฝ่ายคุณเองอาจจะไม่ยอมรับคนรัก บางคนก็ต้องแอบคบกันไปไปมาๆนะครับ หรือว่าคุมถุงชนนะครับ แอบหนีตามกันไปนะครับ คนรักหนีมาหาคุณ นะครับ หรือคุณหนีไปหาคนรักก็เป็นไปได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีแล้วก็ เอาใจญาติทั้งฝ่ายตนเองแล้วก็ฝ่ายคนรักให้ดีด้วยจะไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งกันในภายหลังนะครับ ทั้งพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงทั้งทั้งของคนรักแล้วก็ ทั้งของตัวคุณเองนะครับ จะได้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคที่เกิดมาจากเรื่องนี้นั่นเอง คนรักเก่ายังไม่หวนกลับคืนมานะครับ ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ คำแนะนำก็คือคุณต้องรู้จักให้อภัยปล่อยวางแล้วก็พูดจาอ่อนโยนอยู่เสมอจึงจะมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้นหรือว่าแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ตกลงเรื่องเงินทองผลประโยชน์กับคนรักให้ดีจะไม่เกิดปัญหาการขัดแย้งเรื่องเงินทองกันในภายหลังนะครับ อาจจะมีรายจ่ายเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเข้ามาเยอะนะครับ สำหรับผู้ที่อยากจะมีบุตรนะครับก็จะมีบุตรชายได้ง่ายในเดือนนี้นะครับ บุตรหลานบริวารดีเข้ามาเอาใจไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นระวังแค่คำพูดอารมณ์ตนเองไม่ว่าจะรักใครชอบใครก็ตามนะครับ ถ้าคนโสดอยากจะมีเสน่ห์มากขึ้นอย่างที่บอกไปพูดจาอ่อนโยนนะครับแล้วก็ ไม่ใช้อารมณ์ รู้จักให้อภัย นะครับ แล้วก็อย่าไปเที่ยวกลางคืนเป็นพวกเพย์บอยหรือว่าเจ้าชู้อย่างเงี้ยไม่ดี ทำให้คนรักขาดความเชื่อถือในตัวคุณต้องแสดงความรักเดียวใจเดียวคบทีละคนอย่าคบซ้อน ไม่งั้นทำให้คนรักไม่เชื่อถือในตัวคุณทำให้เกิดปัญหาการขัดแย้งหรือปัญหาหึงหวงตามมาได้ด้วยดีนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ คนโสดนะยังไม่มีคนใหม่เข้ามาเลย โดยตรงที่จะได้เรียกว่าเป็นแฟนคนใหม่ได้นะครับมักได้เจอแต่คนที่เขามีเจ้าของแล้วในเดือนนี้นะครับ แต่ถ้าพูดจาอ่อนโยนมากขึ้น นะครับเสน่ห์ก็จะมานะครับ ดีกว่า ใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์ดูดุดุไม่ส่งยิ้มให้ใครเลย เขาก็จะนึกว่าคุณดุหรือว่าไม่เป็นมิตรก็เลยไม่กล้าจีบไม่กล้าคุยกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นต้อง กล้าที่จะจีบพูดจาอ่อนโยนแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์นะครับ ด้วยวาจาที่อ่อนโยนแล้วเสน่ห์คุณก็จะมาก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นก็ขอให้คุณแก้ไขปัญหาตามนี้ก็ทำให้ผ่านเดือนนี้ไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่น ในทุกๆเรื่องนะครับดังนั้นก็ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำเดือน สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านที่มีความประสงค์จะดูดวงสดทางโทรศัพท์กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ตามลิงก์ที่ให้ไว้ใต้คลิปนี้ทางด้านล่างได้เลยนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมมี่ทาโร่นันท์ภัสกรพยากรณ์ผลิตคลิปการทำนายการกุศลดีๆแบบนี้เพื่อคอยช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับทุกท่านต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ